ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผมบรรยากาศเช้าๆมาหาแม่นางเงินล้านกันพี่น้องผู้ชม ต่องวดกันนะ มื้อนี้งวดนี้จะได้ตัวไหนกันคอยติดตามแอดมานะครับผม เพราะว่ามื้อนี้มีลูกน้องของแม่นางเต็มอยู่มาทักทายกันพุ่น <laughs>
สภา
แล้วก็ท่านผู้ชมมาตามคุณแม่ตัว
อัน เลขมาแต่ทางไหนเลขมาทางไหนแม่ก็เขียนไว้นี่หมดแต่ว่ามานั่นเจ้าเขียนใส่อันนั้นจังค่อยทายเด้อ
ครับผม วันนี้มันชนของแม่อยู่วะ
มันก็ซ้อนนั่นตัวซ้อนหมดสุโตเลยมันเป็นเลขตัวเก่าหมดแม่นาย
บ่โอ้มันก็ออกวันจันทร์เนาะ
มันออกวันจันทร์เบิ่งดูเดี๋ยวเบิ่งดูนี่นะ3537บาทนี้ติด55759
วันจันทร์วันนี้ ครับผม
6369 74 57บัดนี้เฮา
มันก็ติดของคุณแม่วัดติ
มันติดเบิดบาดนี้58 83 85นี่93มีตัวเดียว
ครับผม มี93แปลกมุกตัวเดียว
แมน
นอกนั้นชนกันเบิดติ
แมนชนกันหมด
อ้าวบ่เป็นหยังกับคุณแม่
ซุ่มนั่นน่ะ
เพราะว่า
บัดนี้
ตามสูตรเนาะแม่เนาะ
วันนี้แม่จึงค่อยปล่อยว่า928นี่มาแห้งเลยดิหั่นนี่
928อันนี้มันเป็นล่างหรือเป็นบนนี่แม่
ก็ เป็น
เอาเป็นล่างเนาะ
พี่เป็นบนทางข้างนี่เอาแม่จะบอก
เอาล่างเอาก้อนล่างก้อนแม่
ล่างก่อนเนาะ
ครับผม
928
เอาล่างเลยก็3ตัวโอ้เลข
บ่เลขสามตัวเก้าอันเลขบนบ่แม่นเลขล่างบ่พี่อยู่ส่วนทั้งพี่
โอ้เอาบนนะสันบนก่อน
อยู่ส่วนทั้งพี่ เอาบนก่อน938
938เนาะแม่เนาะ เอาเลขบัดนี้เลข
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้268ปล่อยไปสองคู่สองหางหวดนี่
ครับ 268นำบ่แม่
นี่ล่ะเท่านี้ละบัด
ครับผม บัดนี้เลข2ตัวนี่แม่
เลขสองตัวบัดนี้559 53 59
59 53
58
ครับผม
58 45
ครับ45
เท่านี้
ครับ
เลขบนี
ม 4คู่เนาะแม่เลข2ตัว
จ้ามีสี่คู่มานี่ล่าง
ครับผม
มันจะติด เบิ่งเดี๋ยวแม่เบิ่งอันนี้ก่อนนี่ เฮ็ดไว้35 35 35เอาเลขเด่นร่องเจ้าอ่อนนั่นเราบอกเจ้าเขียนแล้วบ่นาย
เรียกเด่น เอาเลขวิ่งบ่
ไอ้ บ่เด่นตัวเด่นมันแหม
ตัวเด่นเด่นงวดนี้บ่แม่เอาเด่น
เด่น9รอง2
เด่น9
รอง 2บนเด้อ
ครับผม ครับผม
มันนี่เรียกล่าง
เด่นตัวไหนแม่
เด่น5รอง3
เด่น5
รอง 3
ครับรอง3นะครับผม
มานี่มันจะมี35 37
35 37
38
ครับผม
39บ่เอาละมันมาบนแล้ว
ครับ
มา
มานี่
ได้จักตัวแล้วได้สาม
ไอ้สามคู่ได้ไหม
ได้สามคู่
7 74 73นี่ ไอ้มันก็ตกกลับแล้วเนาะแม่เนาะ
มันเป็นตัวกลับไปแล้ว
59เลยแม่
59มันมีบ่59
59มันเป็นเลขบน
เออมันเป็นเลขบุญ
ครับผม
เฮ้ยสิเอาลงล่างอีกบ่5 59กับ28ซะล่างอันตัวนี้คือเป็นตัวกันไว้ไหมนาย
59
เออกับ 28
กับ 28เอามานี่นี่ตัวคุณแม่เด่นด้านตัวใดแม่
เท่านั้นล่ะ เลขล่าง5กับ3นี่ดิ
ว่าไอ้
โอ้เออนั่นล่ะนั่นล่ะตัว
ตัวจับคูณ 35 37นี่บ่แม่
จ้า
35กับ37นี่เนาะแม่เนาะ
เออเออ
สองหางเนาะเอาบนบัดนี้แม่
บนละบ่
ครับผม
บนเป็น59
บน 59
เออ 59 58โอ้ยมาแห้งเถอะเด้อ58เขาบอกว่าคันมีซื้อไว้ก่อนเด้อว่าซั่นผู้ใดก็บอก
บน59กับ58เนาะ
เออ
เรียกสามตัวก็ตามนี้นะแม่เนาะ
นั่นล่ะเลขสามตัว
ครับผมโอ้58นี่ไม่แห้งดีแม่
มาแห้งเขากลับให้พร้อมเลยดิ
กลับให้พร้อม
เออกลับ
เอาให้
นี่เลตาเราเอามาให้นะตู้เดชเราเอามาให้ซะนี่
ครับ FC เพิ่นสิกลับเองดอกที่เนาะเพราะว่า
เพิ่นสิกลับเอาเองดอก
ครับผม ท่านผู้ชม
ตาเดชเรา
คุณแม่ก็
ตาเดชที่เป็นอันนั้นที่เป็นห่วง ของแม่น่ะว่าให้
โอ้ตะเด็ด
เออตาเดชบ้านแดงน่ะ อีหยังอันนั้นของเราน่ะ FC เรามีไผแน่เราออกพุ่นน่ะเขาเห็นอยู่พุ่นน่ะจันทบุรีพุ่นน่ะ ผัวอีน้อยน่ะยังว่าเลย
ตะเด็ด ตะเด็ด
เออตู้เดชที่เรามาซื้อ เศษน่ะแหม่ เท่าๆน่ะ
บ่ผมบ่รู้จักละ
เอาคือสิบ่ฮู้จัก ตู้เดชบ้านแดงนี่อันตู้เดชบ้านโพน่ะเราหาซื้อเศษอยู่นำ
โอ้ บ้านโพนบ่นี่
เออบ้านโพบ้านโพ
เออก็ว่าซั่นแหนะ
เออเออโอ้ท่านบ้านโพฮู้จักอยู่แม่นบ่
<laughs> ครับผม
เออนั่นน่ะตาเดชบ้านโพน่ะ
ครับผม
เราอันได้เลขลงมาเอายายมาเขียนเอาเลขก็ซั่นแล้วว่าน่ะ
ครับผมเพิ่นให้ตัวใดครับ
เออ โอ้ยเพิ่นให้หลายตัวนี่คือเป็นข้อคิดซื่อๆเฮามานี่ออกไว้แม่นบ่เฮามานี่ออกไว้เราได้ให้มาแล้วเฮามา
โอ้ครับผม แล้วเฮา
บอกว่าเอาไปเป็นข้อคิดเด้อว่าซั่นแล้วว่าเรามาบอก
ครับผม
น่ะเบิ่งในเปียงไผสิบ่ เบิ่งได้เลขเลาน่ะหลายโพดหลายเดีย
โอ้ หลาย
บัดนี้เฮาเขาให้มาเป็นข้อคิดเฮาแล้วเฮาก็มาตัดออกแม่นบ่
ครับผม มาตัดออกมาพิจารณาเบิ่ง
มาตัดออกมาพิจารณาที่ว่าเราคือว่าเป็นหัวเรือใหญ่เราถูกซุงวดซุงวดเดี๋ยวเบิ่งมอเตอร์ไซค์โอมอันสามล้อเลาน่ะ
ครับผม
ค้อมหมดมานี่
บ่
ถูกเลขนี่
โอ
คัน้มีคันได้มาเราก็จ่ายไปเราว่ามีพระอยู่ไสบุเราบ่เปิดตัวดิพระผู้นั้นนะ
ครับผม ครับผม
เราให้ตุเดชมาเที่ยวนั้นเราได้400,000กว่า
400,000กว่า
เออพระน่ะนี่พระอันนี้
ครับผมอืม
บัดนี้เราก็ตู้เดชนี่เราให้ตู้เดชมา
อืม
50,000 เราก็มาป้อมใส่รถนั่นแหล้วหั่น
ครับผม อืม
มา เราก็ได้อยู่เดี๋ยวนี้ได้บ่ได้หลายได้เที่ยละ5,000 6,000ได้เที่ยละหมื่นเราก็เอา
ครับผม โอ้สิเดี๋ยวผมจะได้ไปเรียนนำตาเดชอยู่
มา เออเดี๋ยวบัดนี้เราซื้อข้าวซื้อแนวมาว่าแต่ลงมาซื้อ หิ้วโจรเอ็น
ครับผม
เราได้คุงวดคุงวดเนาะนาย
อืม
พ่อตู้นี่นะแล้วว่าถามเปรยๆเบิ่งเด้อ
เพิ่นบ่เปิดตัวที่พระเพิ่นสิให้เลข
เพิ่นบ่เปิดโตเพิ่นบ่เปิดโต
อ่ะบัดนี้แอดก็จะได้ติดตามกันเนาะ
แต่ว่าเลขเพิ่นน่ะเข้าอีหลีงวดใดก็งวดนั้น
ครับผม
งวด
เอา
ว่างหันเข้าโตแซ่
ครับผมตัวแชร์
นี่เข้าโตแซ่ได้ 5,000เนาะ
ครับผม
เราก็ได้ ดี แต่แล้วแม่ก็ได้ซ้ำนี่แล้วมันมาตัดคันสิตัดตัวใดสิออกตัวนั้นซะบ่น้ออยู่นี่นะ
ครับผม
แต่ว่าเลขอายุเมียเรานี่669นี่เราก็บอกว่าให้ ซื้อไว้ในเด้อยายซั่นเมียเราตายเดือนว่างแล้วหั่นน่ะอายุ69ปี
ครับผม
เราได้ว่าเราตามมาหลายงวดแล้วว่าซั่น
เอา มัน 59 69เพิ่นก็เพิ่นตามมาหลายงวดแล้วติ69
เออ หือ469
69นี่สิบ่ค่อยมานำกันได้แม่ ก็
69
กับ59นี่มานำกันได้อยู่
โอ้ติ
6 69สิบ่ค่อยมานำกัน
อ้าว โอ้ยก็สิแม่นแหละแต่ว่าเราซื้อไว้เราบอกแม่นะเราบอกว่าให้ซื้อไว้ได้เด้อยายว่าซั่น
ครับผม
ซื้อก็ซื้อตัวว่าซั่นข้อยบ่ซื้อข้อยบ่ได้เห็นหลายคือเจ้าหรอกว่าซั่น แต่ว่าเจ้าว่าแต่ได้ยามใดเดะบัดรู้จักอีทองเมียตุเลิศบ่ เขาตั๋วมาเฮ็ดเวียก
<laughs>
ให้เขาไป2,000นั่นแต่อีว่าสิซื้อโทรศัพท์ให้ว่าซั่น
ครับผม
มื้อนี้เลยว่าบ่ซื้อเอาเงินให้2,000โอ้กูเสียดายบ่ซื้อข้าวให้หมาเด้ว่าซั่นแม่ว่า
ครับผม
เว้าแล้วหัวเลยสิตายเดะเราก็ได้
เอานี่ครับท่านผู้ชมนี่ก็แคปหน้าจอไว้เด้อ
อืม
ต่อหวดกันแล้ว แม่นางเงินล้านให้มาแล้วครับผม
อืม
นี่ครับผม
ลองเบิ่งเป็นคติเตือนใจว่า อัน
เด่นบนมี9กับ2นะครับผม เด่นก็9เด่น9ล่อง2นะพี่น้องผู้ชม เด่นล่างก็มี5กับ3ตัวเน้นตัวเด่นก็5นะครับผม จับคู่เลข3ตัว นะครับผม938 268เลข2ตัวก็59 53 58 45 โอ้ตัว45เนี่ยผมซื้องวดหนึ่งตัวนี้บ่ออกเลย โดนๆว่ามา4ผมก็ได้เอาใส่45มันออก42เอาตัวเน้นตัวเด่นก็คือ59กับ58บนนะครับผม ส่วนล่าง ก็มี35 37 38เอา59ด้วยนะครับผมอาจจะมาล่างก็ได้กับ 28เนาะแม่เนาะ
อืม อา
ตัวกันตัวเด่นก็คือ35 37นะครับท่านผู้ชมนี่ครับเอาแคปหน้าจอไว้ ไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลคุณแม่นางให้เป็นแนวทางนะครับผม
อืม
ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
ถ้าได้ทางอื่นก็มาติ
เอาไว้พิจารณา
มาเสียบกลาง <chuckles>
<laughs> เอามาเสียบใส่กลางนะแม่เนาะ
มาเสียบกลางเอา เห็นว่าซั่นงวด38น่ะ
ครับผม
อันแม่ปล่อย38ไปเนาะเอาศูนย์มาเสียบกลางเสยนะเว้ย
ครับผม
30แท้
เนาะ
โอ๊ยเฮาเพิ่นเฮ็ดหยัง
เอาละครับคุณแม่ขอบคุณหลายๆครับผมที่แบ่งปันแนวทางครับผม
จ้าๆๆไปๆโชคดีโชคดีซุคนซุคนเด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับผม